สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พ่อบ้านขุดแปลงผักอยู่นะคะ หลังขุดแปลงผักเสร็จนะคะ จริงๆแปลงผักเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ปรับหน้าดินอีกรอบอะค่ะ
รดน้ำก่อนดีกว่า
บ้านเราก็ปรับแปลงผักอีกรอบนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะลงผักค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำอยู่ค่ะ รดน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ให้พ่อบ้านเราโรยเมล็ดผักนะคะ ทุกคน พ่อโรยเมล็ดผักอะไรพ่อ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 4 กุมภา
วันนี้วันที่ 4 กุมภานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า กี่วัน ผักเราจะงอกออกมานะคะ
อะไรมาโผล่หน้าสงสัย
ต้องไปเอาฟางแหละ เฟือง มาสักก้อนปลูกเห็ด เห็ดฟาง
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวแล้วนะคะ ทุกคน เธอโรยกี่ไปกี่อันเนี่ย โรยทั่วไหมเนี่ย
โรยห่อเดียว
ไม่โรยทั่วไหมเนี่ย
ก็ต้องโรยแค่ที่ใช้ได้
แปลงนั้นก็ปรับจริงๆอ่ะ เราปรับดินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แต่จริงๆแล้วว่าจะลงผักเมล็ดผักตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามาลงมานี่ดีกว่า เพราะว่าข้างล่างเขาเอาพวกใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ข้างล่างนะคะ ให้มันแบบย่อยสลายก่อน ต้นไม้สวยๆของเราก็มีนะคะทุกคน สวยมาก อันนี้เพาะได้หลายต้นเลย ปักสัญลักษณ์ไว้ทุกคน ว่าแปลงนี้ผักกาดขาวเด้อ
แปลงเดียวนี่
แปลงเดียวผักกาดขาว ผักกาดขาวกินกับอะไรก็อร่อยนะทุกคน ผักปลอดสาร มีประโยชน์ วันนี้เดี๋ยวเราจะแวะไปดูเห็ดเราสักหน่อยทุกคน เห็ดเราที่เรา เอ้า หลังจากเพาะแล้วเขาก็จะรดน้ำ อ่ะดูก่อน
รดแค่ฝอยๆ
เนี่ยค่ะ หลังจากเพาะแล้วก็จะรดน้ำ น้ำฝอยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเห็ด พ่อปลูกผักเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเห็ดเราวันนี้ เมื่อวานเราก็เก็บนะทุกคน แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อวาน อ้าว นี่ไง เกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยทุกคน เมื่อวานยังไม่นั่นเลยนะ ดูทุกคนดู ข้างในแบบเยอะมากเลย อันนี้เพิ่งเอามาลงใหม่นะ
ลงกะเพราดีกว่าไหม
ใบกะเพราเหรอพ่อ นุ่นก็ต้นมะละกอนะทุกคน
อ้อยนั่นน่ะอย่าไปทำมันนั่นนะ
อันนั้นอ้อย
อ้อยตัวเตี้ย ต้องแมงลักดีกว่า
ลงแมงลักแปลงไหนพ่อ
แปลงใหม่
เดี๋ยวเรามาลงใบแมงลักต่อนะคะทุกคน ใส่เป็นกระถางกระถางเลย บ้านเราใกล้สนามบินทุกคน
แล้วค่อยแยกปลูก
หว่านสองกระถางไปเลย
นี่เนาะ
เออ ไม่ต้องไปแยกปลูกหรอกแมงลักน่ะ
กะเพรา
กะเพราอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะข้างหลัง ยืมมันหน่อย
หลัง เอาปากกัดให้ อันนี้กะเพรานะคะทุกคน กะเพราแดง ใส่2กระถางเลย กระถางก็เตรียมไว้หมดเลย
สาม
อันนี้อะไรงอกขึ้นมาเนี่ย
เมลอนไง
แตง ฮะ
แตงเมลอนที่เอามาวาง
ทำไมมันเหมือนผักบุ้งเลยเนี่ย
โอเค
เนี่ยเหมือนผักบุ้งเลย เริ่มงอกแล้วทุกคน หลายกระถางอยู่
ห้องน้ำแม่จะลดน้ำ
อ่ะเดี๋ยว พ่อบ้านรดน้ำละ
ลดฝอยๆ
รดฝอยๆ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายพ่อ